สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้ก็อยากจะนำเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ถนัดในการเขียนโค้ดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งเป็นมือใหม่ในการที่อยากจะทำ LINE Notify ในการที่จะแจ้งเตือนเข้าไปในกลุ่มต่างๆนะครับ หรือว่าจะแจ้งเตือนเข้าไปที่ตัวเองก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะพาทำการแจ้งเตือนออกไปด้วย LINE Notify แล้วใช้ LINE Chatbot นะครับ เป็นตัวช่วยให้เป็นตัวขับสิ่งที่เราอยากจะเตือนนั้นออกไป เพียงแค่เรามีโทเค็นกับข้อความที่เราอยากจะทำเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ง่ายมาก ง่ายสุดๆแล้วนะครับ วิธีนี้นะครับก็ผมทำรูปแบบตรงนี้ออกมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะ present นะครับ ตรงนี้ก็เลยถือโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะมาแนะนำแล้วให้เพื่อนๆมือใหม่เลย มาลองใช้กันดูว่าเฮ้ยการแจ้งเตือนแบบนี้โดยใช้ LINE Chatbot ช่วยเนี่ย มันสะดวกสบายขนาดไหนนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามีใครทำบ้างหรือยังนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆมาลองใช้อยู่ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้าง และมีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่เห็นในหน้าจอตอนนี้ก็คือ LINE Chatbot ที่ผมทำเตรียมเอาไว้ ที่เพื่อนๆได้เคยเข้ามาลองเล่นกันนะครับ ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของสติกเกอร์ แล้วก็มีเรื่องของ LINE Chatbot นะครับ ที่เป็นแบบ main หลักๆ ในการที่จะเลือกเข้าไปใช้บริการด้านในว่ามีอะไรบ้าง มีการรับชมอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะทำเรื่อง LINE Notify เข้าไป ก่อนที่เราจะเข้ามาใน LINE Chatbot เรานะครับ เราต้องทำการออกโทเค็นก่อนก็คือการแจ้ง LINE Notify นะครับ ผมอธิบายเบื้องต้นแบบสั้นๆ คร่าวๆให้ฟังก่อน LINE Notify นะครับ ความหมายของมันก็คือการทำระบบแจ้งเตือนนะครับ คือให้ LINE Notify เนี่ยไปอยู่ในกลุ่มก็ได้ หรือจะอยู่แค่ที่ตัวเราก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำการให้ระบบเนี่ยมันเป็นการแจ้งเตือนเข้ามา แจ้งมาใส่ที่เราหรือแจ้งใส่ที่กลุ่มก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะทำให้ตอนนี้คือการส่งปุ๊บแล้วให้บอทผลักข้อความตรงนี้ออกไปนะครับ โดยให้ LINE Notify เป็นตัวส่งออกไปนั่นเองนะครับ นี่ก็คือคร่าวๆนะครับสำหรับการใช้ LINE Notify จริงๆมันมีเงื่อนไขในการทำอะไรอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลย แต่ผมตัดบทเข้ามาเพื่อให้ความง่ายและสะดวกให้เพื่อนๆสามารถใช้ได้บนมือถืออีกแล้วนะครับ ก็คือความสะดวกอยู่ที่การใช้มือถือเรานี่แหละป่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่จะออกโทเค็นก่อนว่าโทเค็นมันคืออะไร และทำไมทำไมถึงจะต้องออกโทเค็นนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่แบบง่ายๆเลยนะ ก็คือเราเข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับ พอเข้ามาที่เบราว์เซอร์เสร็จแล้วนะ เราก็พิมพ์ตรงนี้เลยนะ พิมพ์ตรงที่เขียนว่า notify line ก็ได้อย่างนี้นะครับ ไป search ขึ้นมา พอ search ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเจอชื่อนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ชื่อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description ด้วยแหละ เพื่อนๆจะได้เข้าไปคลิกและใช้งานได้เลยนะ มันก็มีความสะดวกตรงนี้นิดนึง พอเราเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาบนมือถือเราก็จะเป็น ประมาณนี้พอเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเลย แล้วคราวนี้เราก็ทำการออกโทเค็นนะครับ ก็คือเราเข้าสู่ระบบของเราก่อนนะครับ พอเข้าสู่ระบบของเราหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เราเลือกว่าเป็นล็อกอินผ่านแอปพลิเคชันแล้วกันนะครับ ก็คลิกเข้ามานะ แล้วเราก็เลือกแอปพลิเคชันของ LINE นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะถูกวิ่งส่งต่อเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมกดอีกที กดเข้าสู่ระบบนี่แน่ อ่ะพอเราเข้าสู่ระบบเข้ามาแล้วนะครับ ตรงมุมขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวชื่อ Account ของ LINE ที่เราใช้งานอยู่ คราวนี้เราก็ต้องทำการเพิ่มเพื่อนก่อนนะ เพิ่มเพื่อน LINE Notify ก่อนว่า อ่ะเรามีแล้วนะครับในคือในเครื่องเรา ถ้าเราเห็นแล้วนะครับว่าไอโอเค ตรงนี้เรามีแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปการออกโทเค็นอีกที อ่ะพอเรากลับมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายที่เอ่อที่อยู่มุมบนเลยนะในการออกโทเค็นนะ มันก็จะมีสองส่วนนะครับ ที่จะใช้ให้เราเลือกไปที่ส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกที่เป็นหน้าของฉันนะครับ พอคลิกเข้าไปที่หน้าของฉันเสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ถ้าคนเคยออกโทเค็นแล้วเราก็จะเห็นบริการที่เราเลือกเอาไว้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ายังไม่เคยออกนะ มันก็จะเป็นอีกหน้าตาหนึ่งโดยที่ยังไม่มีการใช้งานตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะออกโทเค็นเนาะ ให้เราทำแบบเดิมนะครับ ก็คือให้เราไปคลิกมุมนี้เลยนี่ตรงนี้ แล้วให้มันแสดงผลมาเป็นแบบเหมือนหน้าคอมพิวเตอร์ นี่ไงครับพอออกมาเป็นแบบหน้าคอมพิวเตอร์ปุ๊บก็จะเห็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าดูจากบนลงล่างนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเขียนว่าออกโทเค็นนี่แหละ สิ่งที่เราเป็นแบบหัวใจหลักของเราที่เราอยากจะเอาไปแจ้งเตือนนะครับ เราก็กดคลิก ออกโทเค็นนะครับ นี่พอออกโทเค็นเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นอยู่ ในการเลือกที่จะออกโทเค็นในส่วนไหนนะครับ ในชื่อด้านบนเนี่ยจะเป็นชื่อของการแสดงผลที่เวลานาย LINE Notify นะครับ ส่งออกมาปุ๊บโดยส่งออกมาจากใครและออกมาในเรื่องอะไรก็คือขึ้นอยู่กับหัวข้อที่เราเขียนอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ อ่ะตรงนี้ผมจะใช้ให้ LINE Notify นะครับ ส่งเป็นคำออกมาแล้วกันนะครับ ผมก็อาจจะใช้อ่ะผมใช้คำว่า iton five แล้วกันนะครับ วี สาม อืมประมาณนี้ก็คือให้รู้ว่า LINE Notify เนี่ยถูกส่งออกมาจากบุคคลนี้นะครับ หรือเราจะไปใช้ชื่อ nickname ชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เรา แต่ตรงนี้ผมขอตั้งชื่อนี้แล้วกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมี เลือกอันแรกเนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนเฉพาะตัวเราเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าที่เหลือเนี่ยก็ออกไปตามกลุ่มที่เราอยากจะให้มันไปแจ้งเตือนก็ได้นะครับ แต่ก็เงื่อนไขก็คือในกลุ่มนั้นจะต้องมี LINE Notify อยู่ในกลุ่มนั่นเอง ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นการเตือนเข้ามาที่ ตัวเราแล้วกันนะครับ กดคลิกเข้ามาที่ตัวเรา ให้มันเป็นแถบสีเขียวอย่างนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นมา จนเขียนคำว่าออกโทเค็นนะครับ นี่แล้วเราก็คลิกไปเลย ตรงนี้นะครับในการออกโทเค็นเนี่ยเอ่อ LINE Notify ก็แจ้งเตือนแล้วนะครับว่าเรากำลังออกโทเค็นนะ อันนี้แหละครับคือความสำคัญของมันคือชื่อที่มันเป็นโทเค็นนั่นเองแล้วก็กดคัดลอกนะครับ พอคัดลอกตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะถูก copy เข้าไปแล้ว อันนี้สำคัญเลยนะ เราต้องเก็บเอาไว้ โดยให้รู้ว่าโทเค็นชื่อนี้เนี่ยมันไปออกในนามอะไรนะครับ ออกไปในการแจ้งเตือนของใครประมาณนี้ สมมุติว่า พอเรารู้แล้วนะครับ ว่าเราจะออกโทเค็นตรงนี้นะ ปึ้งเพื่อมาเตือนเรา คราวนี้ ถัดมานะครับที่เราจะไม่ต้องเขียนโค้ดนั่นก็คือผมทำทุกอย่างไว้ให้หมดแล้ว แต่เราจะใช้ตัวช่วยโดย LINE Chatbot เป็นตัวส่งออกไปให้อีกทีนึง แต่การส่งออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยปลายทางที่ได้รับจะเป็นตามโทเค็นที่เราออกนะ อ่าคราวนี้เราเข้ามานะครับ เมื่อกี้สิ่งที่เราเห็นแล้วนะว่าเราออกโทเค็นแล้ว เราอาจจะเก็บโทเค็นนี้นะครับ เอาไว้ในโน้ตก็ได้นะในโน้ตของเราหรือว่าจะเก็บไว้ใน Keep Memo ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาโทเค็นนี้เก็บไว้ที่ไหน อ่ะสมมุติว่าผมทิ้งไว้ที่ตรงหน้าแชทก่อนแล้วกันนะ ผมจะเล่นแบบง่าย ๆเลยนะครับ คราวนี้เงื่อนไขในการที่จะให้ตัวบอทนะครับ ในการที่จะให้บอทเนี่ยช่วยเราส่ง LINE Notify ออกไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ add Line Official Account ของผมไปก่อนนะ โดยชื่อมันจะชื่อมันจะอย่างนี้นะครับ ก็คือเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนค้นหานะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเพิ่มเพื่อนนะ กด add นะครับ มี at นำหน้าก่อนนะ แล้วพิมพ์คำว่า bot S T I C K E R แล้วก็ L T H นั่นเองนะครับนั่นคือบอทสติ๊กเกอร์ LINE นะครับ ประมาณนี้นี่พอเราได้ชื่อแล้วนะครับ ชื่อนี้นะ เอาไป add เพิ่มเพื่อนนะครับ นี่เพิ่มเพื่อนก็เราก็คลิกมาที่หน้าหลักกดเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ค้นหาด้วย ไอ ดี แล้วก็พิมพ์เลย at นะครับ แล้วก็ bot S T I C K E R L T H จากนั้นกดเพิ่มเพื่อนนะครับ ตรงนี้เราผมผมเพิ่มเพื่อนอยู่แล้วนะ มันก็เลยเจอ เราก็กดเข้ามาที่เพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บมันก็จะมีหน้าแชทใช่ไหมฮะ หน้าแชทนะครับ เราก็จะต้องมีการสั่งงานบอทนั่นเอง โดยผมใช้ keyword ของการสั่งงานนั้นชื่อว่า notify นะครับ พอมี keyword แล้วนะครับ ผมจะมีอยู่ สาม เงื่อนไขนั่นก็คือ หนึ่ง keyword นำในการที่จะเรียกให้บอททำงานนะครับ ในข้อที่ สอง เงื่อนไขที่ สอง คือการกรอกข้อความที่เราอยากจะให้ ไปแจ้งเตือนตรงนั้นนะครับ เราก็กรอกอะไรก็ได้นะ สมมติว่าผมพิมพ์คำว่าทดสอบก่อน ทดสอบ อ่ะตรงนี้นะครับ เราเว้นวรรคได้เลยนะ ขอให้อยู่ภายในบรรทัดนั่นเอง อ่ะเว้นวรรคทดสอบการส่งข้อความ อ่ะสมมติว่าอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อีกบรรทัดหนึ่งนะ บรรทัดหน่อยก็คือขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเอง แล้วก็ไป copy ตัวที่เป็นโทเค็น ออกมาใส่ไว้แค่นี้นะครับ นั่นก็คือคำสั่งที่เราจะให้บอทนะครับ ส่งออกไป โดยมีแค่สามเงื่อนไขหนึ่งคำสั่งที่เป็นคำสั่งนำที่ให้รู้ว่าบอทต้องทำงานอะไรนะครับ ก็คือใช้คำว่า notify ตัวเล็กหมดเลยนะ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ในข้อที่สองนะครับ ก็คือการใส่ข้อความที่เราอยากจะให้มันไปเตือนนะครับ ไปเตือนที่กลุ่มหรือไปเตือนที่ตัวเราก็ได้ ส่วนที่สามก็คือขึ้นบรรทัดใหม่เป็นบรรทัดที่สามนั่นก็คือ ตัวที่เป็นโทเค็นของ LINE Notify หลังจากนั้นนะครับเรากดส่งเข้าไปในแชทเลยนี่ พอส่งเข้าไปในแชทสักพักหนึ่งนะครับบอทจะรู้แล้วว่าเรากำลังรับข้อมูลนะครับตรงนี้ปุ๊บมันก็ถูกส่งเข้าไปปุ๊บนี่เห็นไหม Notify ก็ส่งออกทันทีนะครับเห็นไหมครับ Notify ที่อยู่ในภาพนะครับก็จะบอกว่าชื่อที่เราออกเมื่อกี้คือ iton five วี สาม ข้อความก็คือสิ่งที่เราพิมพ์ออกไปนะครับก็คือเราผมพิมพ์คำว่าทดสอบการส่งข้อความนี่เป็นไงฮะพอเราส่งเข้าไปจากในบอทปุ๊บบอททำงานส่งออกไปให้ทันทีหนึ่งทันทีเลยนะแล้วคราวนี้ Notify ก็เข้าไปแจ้งเตือนทันทีเลยนี่เป็นไงครับความสะดวกของมันจริงๆก็คือในสิ่งที่ผมทำตรงนี้ก็คือมันให้มันสะดวกในการใช้มือถือเป็นหลักนะครับก็อยากจะไปที่ไหนอยากจะแจ้งเตือนอะไรหรือบังเอิญเรามีข่าวนะครับ มีข่าวสารอยากจะอัปเดตทันทีนะฮะแต่เราก็ไม่อยากจะส่งด้วยตัวเราเนาะเราก็ให้ระบบมันส่งนิดนึงแต่ความสะดวกสบายก็คือเราให้ LINE Chatbot เป็นตัวผลักข้อความนั้นออกไปอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนะเมื่อกี้ผมก็บรรทัดที่หนึ่งนะครับผมก็ใช้พิมพ์คำว่า notify นี่ แล้วเสร็จแล้วนะบรรทัดที่สองคือข้อความที่เราอยากจะส่งนะอ่ะ วันนี้มีข่าวสมมติว่าผมเขียนไว้วันนี้มีข่าวด่วนนี่ประมาณนี้ เขียนแค่นี้นะครับข้อความนี้ที่มันเขียนยาวก็ได้นะเขียนยาวแล้วแต่เราเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งพันข้อความได้มั้งครับหรือ หนึ่งพัน character นะหรือ ห้าพัน เนี่ยผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมบอกให้ทีนึงส่วนบรรทัดที่สามนะครับก็คือ ตัวโทเค็นนั่นเองแล้วก็เอาโทเค็นมาวางเสร็จแล้วพอเราได้ในครบสามส่วนเงื่อนไขในตรงนี้นะครับที่ผมเขียนขึ้นมาแล้วก็ให้บอทมันรับข้อมูลตรงนี้นะครับเพื่อส่งออกไปก็คือสามส่วนหนึ่ง keyword สองข้อความที่เราอยากจะ ส่งให้เขาได้รู้ว่าปลายทางจะได้รับข้อความอะไรจากตัวเรานะครับส่วนที่สามคือโทเค็นพอเราได้ครบสามส่วนแล้วนะครับกดส่งเข้าไปในแชทข้อความเลยจากนั้นนะครับบอทก็จะทำการดูได้รับข้อความเราเสร็จปุ๊บมันก็ทำการผลักและส่งออกไปทันทีนี่ครับผม Notify ก็ส่งมาอีกครั้งตาม keyword ที่เราเขียนเลยนะครับตามข้อความที่เราเขียนนั่นเองวันนี้มีข่าวด่วนประมาณนี้นะครับอันนี้พอดีผมเข้าไปแจ้งเตือนตัวเองนะแต่ถ้าเราออกโทเค็นเป็นกลุ่มนะไปอยู่ที่ในกลุ่มเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะส่งไปที่กลุ่มทันทีเลยหลังจากที่เราส่งข้อความเข้าไปในบอทบอทก็ทำการช่วยผลักออกไปให้อีกทีหนึ่งง่ายสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการเขียนโค้ดเลยแต่อยากจะลองใช้งาน LINE Notify นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่อยากจะให้เพื่อนลองเข้ามาเล่นได้เลยนะก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับไปออกโทเค็นออกโทเค็นให้เรียบร้อยเก็บโทเค็นดีๆในส่วนที่เราอยากจะเก็บไว้นะครับแล้วก็เข้ามาเพิ่มเพื่อนตัว LINE Official Account ของผมนั่นเองแล้วก็เข้ามาลอง test ลองเล่นแบบนี้ดู ถ้าชอบในวิดีโอนี้นะครับแล้วลอง test แล้วเราสนุกสนานยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาใช้งาน ถูกใจยังไงไม่ถูกใจยังไงก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับแต่ยังไงก็วิดีโอนี้นะครับคลิปนี้ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันเทคนิคอะไรอีกมากมายจากในช่องนี้จะได้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าคุณติดตามและกดกระดิ่งนะครับฝากด้วยแล้วกันช่องเล็กๆช่องนี้iton5นะครับส่วนอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะเข้ามาเรียนคอร์สต่างๆนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้หรือจะเข้ามาทักส่วนตัวหรือในกลุ่มก็ได้นะครับวันนี้ก็คงน่าจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ